มาแอมมานี่สบายดีนะบ่เอ
อืม
อ
กล้องสลากก็เปิดนะพ่อแม่พี่น้อง
เออพี่น้องเอ้ย
เปิดพร้อมกัน
หลังจากเฮาแอมแบนเรียบร้อยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปเป็นจังได๋กันล่ะเตียงเอายับไปในเพิ่นบอก
สบายดีเด้อ บ่แล้วข่อยยืนได้
โอ้
ถ้าเราเขานั่งยืนไม่ได้นะ
ไปซะระวังตกคือมือนั่นเด้อไปย้ำออกก่อนเด้อล่ะเออนั่งงามๆเลยคนฮู้นี่บ่
แม่น
มาขอสิจับให้
เชิงอยู่บ่อะไรแบบไหน
จับให้เจ้าตรงนี้
เอาเลย
อันนี้เสียประตูให้เราบ่
ยับก่อน แม่ยับยับก่อนอย่าอย่า
ได้บ่
แบบก็ได้
อ่ะมาจับมึงนู้นละตีสิสิไปเบิ่งเออ
ได้บอกสนิท
จับก่อนละติจับแน่นๆเด้อก่อน
พอดีบอกสนิท
จะใช่มันตรงๆบ่ประตูตรงบ่
บอกสนิทก็ได้พอดีสนิท
อืม
เนาะ
เอาลงมาอีกก็ได้
เอาลงมาอีกตอนนี้เอาไม้มาใส่อีกเอาไม้ตัวนั้นมาตีเถอะใช่ไหม
แบบใด
นางน้อยเอาไม้ตัวนั้นมาในเรื่องของไม้ใส่บอกเลยเป็นมันยาวอะไรเออ
ฮะ
อะไรเอาไม่เอาอยู่อ๋อดีลูกนี่เออ
มีสามคนพี่น้องเอ๋ยเนาะมีสาวก็มีเอหลาน้องกะตีร่วมด้วยช่วยกันทีละไม้ละมือบอกกันดิได้บ่เจ้าก็ลงตอกเบิ่งก่อนก็ได้
มันช่วยเลย
อืมมีลมแน่บัดนี้เนาะล่ะ
ก็จะหักเห็นลม
เนาะ
อืม
มืดมืดพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นลม
นี่บอกเด้อนี่มันรุดเด้อฮะ
ได้บ่มามาขอสิตอบ
เอาไม้จากเลยตอกแน่ทันนะนางน้อยเอาพอตีอีกอันหนึ่งไหมลูกเนาะ
เอาตัวได้มาใส่ตัวนั้นบ่ตัวเก่าเขาบ่
ไปต่อให้นี้เออบอตัวใหญ่เดี๋ยวได้ลูกเนี่ยมา
ตะปูหาหน่อยเอามาให้บ่าวดูลูก
เอาลงนี่ก็ได้
เอาถึงๆกันเนาะ
อืมพอดีป่ะ
เนาะเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนอืม เออหลาลงหน่อยหนึ่งทางเจ้า
บ่ลงจ้ะ
เออ
ได้บ่
ได้แล้วสำนิทเชิงแล้ว
เบิ่งไว้ดูถึงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออจับดีๆเอาขึ้นดีก็ล่ะ โอเค จับแน่นๆเด้อละตีคุกอ่าคมสมัยหั่นล่ะ เออ
ได้บ่ เอายังตาม เอาไปตามหัวได้เลย โอ้ทางออก
ไม่ได้เลย
พอดีแล้วเราได้ส่องเห็นเวลาคน เดินเข้าไปเซ็น
อารมณ์พัดบ่
ไอ้ลมมันลองเขาดิ ใส่ลมต้มอยู่เลย เอาเด้อสามีเบิ่งเด้อ เอาเอาหน่ะถัดไปลบได้ค่ะ
ได้
จะเบิ่งไหม
ได้อยู่
พอดีเลยบ่ ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้บ่บัด
วันแรกเอาอีกยาวเลยแผ่นเนาะไม่
เอาตัวน้อยที่มาใส่มันจังจังฮู้ว่าเซิงใดเซิงใดเนาะละตี เอาเอาไม้น้อยมาใส่ แต่จะเอาตัวนี้บ่มัน
เอาเป็นไม้ค้ำแล้วมันจะอยู่ได้ เอาวันนี้แหละตัวน้อยเขาจะเห็นแค่นี้
มันผักนี่แหละ ยังแล้วเนาะมันไวๆนี่ก็บ่ทันแล้วทำเลย <laughs> อื่นบ่ ทำบ่แล้วก็มื้อนี้ก็เฮ็ดห้างมันไว้เนาะไปเอาตัวใดสบายก่อนจัง
เอาอย่าไปดูนางลูก
ตามก็ลุกมา มา เออ ได้บ่บัดนี้ เออนั่งอยู่ก็ได้ล่ะ เออเบิ่งแม่หลาเฮ็ดเวียก เอาก็พอปูปลาปลานำเล่าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วจักเทื่อเนาะ เฮ็ดเฮือนให้คนนี่บ่แล้วจักเทื่อมันเนาะ
ได้บ่ สี่แล้ว
โอ้ ไอ้ผู้ลงทุนนี่ลงทุนหลายขนาดนี้ บ่ได้จักเทื่อ
เอาไม่ยละ
แล้วแท้บ่มีหยังจ้างเจ้าเนาะเขาจ้างเจ้ากันแล้วแต่นั้นแหละ
ผู้บ่าวบ่มาซอยได้อล่ะวะ ผู้บ่าวซอยมาแล้วอยู่นั่นล่ะ <laughs> จังได ประมาณนี้บ่เพิ่นเอาออกมานี่เนาะ อืม เป็นหยัง ตอกซะนี่ได้บ่ล่ะ คิดไว้บ่ บอกเฮาได้เฮาก็บ่เป็นคือกัน บ่ได้ซอยเวลาพี่น้องว่าเขามีก็ได้ ตอกเลยบ่ หรือว่าจังได
ตอกนั่นแหละ
บ่ก่อนตีมันลูกนะ เอาสิไป เบิ่งดูละตีซึ่งแล้วบ่นะ
ออกไปอีก
ทำมาพี่บ่
อย่าไปอีกอย่าไปออกไปอีก
นี่บ่
อืม
ถึงแล้ว
ซึ่งแล้วบ่
มาเด้อมาเด้อ
เอาหัวยาวออกหน่อยหนึ่งทางเดี๋ยวบ่ถึง ทางเทิงนะออก
ประมาณนี้บ่
โอเคแล้ว
ได้บ่
ได้เลย
จับในละนั่งจับมาให้บ่าวเลยล่ะ
เอาเอาเอากระสอบถ่านนี้กันไป
ตับบ่เอ้ยนะ
นะ
ตับบ่
แล้วแล้วแล้ว
บ่ได้อยู่เนาะละตีเนาะ บ่ได้แน่ตาพี่น้อง ตุ่มนี่บ่เอ้ย
เราที่ได้นั่นเออกัน
จับเลย คือลกแรงลกแรง
เราบล็อกเองไม่ได้จะเอาต้น
จะมีเลยบ่ ไปอีกบ่มาเลย ได้ผ่านที่ลงมาเลย
บ่เป็นหยังดอก
เอาบริสุทธิ์เลยบ่ ไปอีกบ่
ใส่แล้วยังคือ
เอาเลยบ่
ตอบเนี้ยตอบกูมันไหม ตอบมัน
มองมาในละทางหลังจ้ะ
เอาผ้าเอาผ้าเนี่ย
อะไรก็
เด้ผ้า
ทางหลังเจ้าของ
ผ้า ผ้าทางหลังเนาะ
เอามานั่งพี่ก่อนก็ได้ล่ะ เออ
หัวหน้าคุมงาน
จะสิแลเป็นหยังไงล่ะ
งามมัน
โอ้ยยังสิยับมาอยู่เด้ เราสิได้นี่เนาะเราพาอันเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดพี่น้อง
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
พาเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดว่าเฮ็ดบ่เป็น ตอกบ่ ได้บ่
อย่ามองแม่เห็นว่า
เขาบอก ที่นี่ดีกว่าดี
อย่ามองแม่ว่าก็ได้
อ่ะ มา
คุณลุงได้จริงเอาเอาไปตอบคุณคิด เห็นว่าแบบนี้ มันก็อยู่ โอเค เห็นไหมหัวหน้ามาคุมงาน เราต้องทำให้เสร็จเร็วๆนะตรงเนี้ย มาหยอกเด้อเพื่อนพี่น้อง
บ่หรือว่าจังได
เสียมเด้
ได้เสียมหามาด้วยนะ
เอาเสียมมาลูก
เอามาดูหานะ
โอ้ยมานอนนี่ ของตาคนเนี่ยลูก
หยุดก่อนดูหานะ เป็นได้ปานนี้กันล่ะ
เอาจะจะจ้าหรืออะไรมาจ้าดิ
ตอกเลยบอก
แม่นแล้ว
เอออย่าไปนั่งกันเนี่ยเราตีกันนะ
เออเลยบ่
เดี๋ยวนี้บอก
บ่แล้วเขามี
ฮะ
เขาขอดไปแล้ว
เปิดแล้วเอาอย่าไปนั่งเอาไปเนี่ยเตียงนะเออ
เออแบบนั้นแหละ
ปล่อยละเออละตีลุกก่อนนะ เออลุกก่อนค่อยๆไป เออ เดี๋ยวนี้บ่ล่ะนี่บ่
เออข้างนอกแล้ว คุณยับไปแยกคุณแล้ว
นี่บ่
เออชนใหม่เลย ยับไปอีก
นี่เนาะ
เออผู้ที่สนใหม่เลยจ้ะเออ
ต้นเลยค่ะ
นะ เอาตัวเทิงกับเพื่อนจังนั้น
ตะปูเขาแล้วสิบ่มีเนาะละตีหามันได้ลูก
เด็ก
ได้บ่ทันนี้ล่ะ
อืม
บ่ตัดเนาะ
มาตักยา
เย้เดินไป
ว่าตัวของสละไว้เนี่ยสิบห้านาทีพอไหมเนาะ สิบห้านาทีเลยนะพ่อพี่
เนาะก็มีนะไหน ตีมามาจำน้ำอ้ายมาล่ะ เวลาเอาห่างที่ได้เลยนี่บอก
ห่างโคตรนะ
นี่เนาะ
แม่น
นี่เนาะ
นั่ง
อาจจะ
เอาเลยไม่แม่ลูก
สวยกันเนาะ สั่งกันให้พี่น้องเลยกันจังไดก็ได้เวลาจะมีโอเคเนาะ ที่ทางเรา ได้บ่นะ เอามาตัวซื่อๆให้อ่านนี่แหละ อ่านตัวซื่อๆมาก่อนก็ได้ ตัวซื่อเพื่อจะเอาไว้กลางหลายเนาะเวลาเนาะ
แม่น
คำนี้ก็เวลาเรียกว่าหา
เอาเจอกล้าว่ามันอันนี้หั้นนะ
ไว้ลงแขน
นะ
ไว้ลงแขนบอก
แม่น
เอานั่งนะเบิ่งนะบ่าวตัวนั้น
ไม่บ่ค่อยซื้อได้เลยนี่ค่ะ
หาตัวซื้อในเวลามันเจ้านั้นบ่งาม
ควรควรอันนี้ก็บ่ซื้อ
ปุ๊หาแกะเอาตัวนะ ทางกลางนะงามอยู่หาตัวงามๆนะ
โดยเนาะพี่น้อง ทางน้องลาตี้กับพามีกะต่อทางนั้น สลากกับต่อประตูพ่อพี่น้องแบ่งงานกัน
เป็นไง
แบ่งงานกัน
แผนกไปแผนกว่านบ่
เออแบ่งงานไปแบ่งงานมัน
เพิ่งเฮาก็อัดไปเลยพี่น้อง
หมดแล้ว
มีหาตัวนั้น พอดี เวลาตีหาเก็บมาก่อน เวลาเฮ็ดประตูพี่น้องเอ้ย แบ่งหน้าที่กัน บอก หาตัวซื่อๆมาในละตีไปเลย หาตัวซื้อมาเลยล่ะ เออ เอาจักสามอันล่ะ เออเอามา เดี๋ยวเราบ่ได้ตัด ซื้อบ่
ถ้าก็ใช้เงินเด้อถ้าป้าก็เหลืองเด้อ นี่มาพวก
ตลาดเอานี่เลยบ่เอ้ย
อืม เออยับอีกยับอีก ยับจะสุดไหมเออ
เลยเนาะ
โอ้กินข้าวกับยังน่ะ ฮะ
เอ้ยอันนี้เลยบ่เริ่มยับออกมาอยู่ ล่ะ
อืม
ตรงนี้บ่
อืม
เป็นงานพอดีก่อน ไปอีกอันหนึ่งเนาะ
น้อยไม่กับแทงตาตัวเอง
ไม่ครบเนาะ หามาด้วยล่ะตัวสื่อนะ
โอ้ย ขาดอยู่บ่บัดนี้เนาะ ลองมันบาดมือด้วย มาจับเป็ดว่า
น้อยกันจะซอยได้พี่น้องเลย น้อยนี่สี่ขัดมาแต่ ขี่กยาปลอดภัย งามเลยพี่น้อง ยังบ่แม่นสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
คนจะบ่แม่นสร้างเด้นี่นะ จับ ได้อยู่บ่ละตี งามเลย ให้มันร้อนเนาะ แล้วเราก็อัดพี่น้องเลยนะนี่นะ แบบนั้นเนาะ สองมือจะเข้าไหน เปิดไม่นาน
เนี่ยก็
ช่วยไม่ล้าเราอะ ได้อะไรเลย
ยังยังจะตอกตรงนี้ ประตูข่อยกับประตูเราบุก ประตูข่อยที่ล้วนๆว่าสั้น
สีมือล้วนๆสีมือล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดประตู
ว่าสั้นวก งอกงาง ต้องวางลง
ยังบ่มีบานพับ
วางลง
ทั้งในทั้งนอกทั้งในล่ะ คือกันเบิดเลย
เอาคือกันเห็นแล้ว
บอก
ไอ้สตาร์ทอยู่นี่น่ะ
อืม
แต่ว่ามาใส่แบกแล้วไว้จะอ้อพอดีเลยเลยน้องพามี เขาตัดนี่ออกพอดีเขาพอดีพอดีเลย
แม่นบ่ แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดคือตัวก่อนแม่นบ่ล่ะ
แม่นแหละ
นี่ก็ล่ะเป็นคนลงมือพี่น้องเอ้ย เอามีก็เฮ็ดเอาใหม่เนาะยังบ่เป็น
น้ำให้ลูก โอ้ยอยากเห็นแกหาวเลย
เอออยากเฮ็ดนำแม่ช่วยแม่
อืม
ถ้าจะเอาจักรแล้วบ่ตัดเอาล่ะจักรบ่ตัดนะ
หมูข้าวลูกเขา แม่นแม่น มาตักเกียลูกนะมันเมื่อย
มาเฮาสิจับให้ซะมะ
ใจเย็นลูกพี่ มีตะปูเนาะ
ปูเบิดเลย
จับเด้อ น้องจับเด้อลูก
นี่ กูเป็นผู้ซอยมามึงพาไปย่ำเลย
บ่เฮ็ดละบ่เฮ็ด ป้าก่อนก็ได้นะเออ ซอยพี่น้องเอ้ย
ก็เคยเห็นอยู่ตะปูนี่เนาะ ตัวยาวนะ
เป็นอยู่ว่าปลูกหั่นนะ
บ่จะจะฝ่าไปเอาเดี๋ยวนี้ไหน เขาจะขึ้นไปสร้าง
จังได ปลูกแล้ว บ่ได้กินเนาะล่ะ แม่นปั๊บมัน มาเจ้า เพิ่นจำเจ้า เจ้าคนตัด <laughs> ให้กุ้มเลยอันนี้
แล้วเลยเลย มือหน้าเรื่อยบ่ได้
เนาะ
เนี่ย
ขอบคุณมีความหมาย
ขอบคุณในความหวังดีเอาปักไปตั้งใส่บัด ได้แล้วนะล่ะ ได้ละบ่ได้ถึงมือเจ้า
โอ้โห
ดอก เอ๊ ยกทางได้ขึ้น ลองดู ลองเบิ่ง ตั้งจึกได้บ่ <laughs> มีลายก้อนบัตรพับแม่นบ่ อันนี้เขาสิใส่ไม้บ่ล่ะ
ฮะ
ใส่ไม้บ่
โอ้ใส่ก็ได้ได้แบบนี้เลยเนี่ย
เอาเขาสิไขออกนอกประมาณนี้
ไปของมันเด้
ตอน
ใส่ออกนอกมันบ่ได้แล้วมันมันเข้าไม่ได้ เอาเอาไม้มาใส่นี่ก็ได้ เนาะ
เอาไม้มาใส่ตอนนี้เลยบ่
แม่นได้ไหม
ไม้นี่บ่
ตอนจะปูกันไหม นี่นะตัวตัดนี่ ปลาตัวสเปะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ <laughs> โดยเนาะกาสลากก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ศรีวิไลและก็พ่อสมพงษ์ในหลายเด้อที่ให้น้องพามีมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีคิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อสาธุปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดย ขอบคุณขอบคุณน้องพามีหลายๆเด้อที่เป็นสะพานบุญในในครั้งนี้เนาะให้อยู่ดีมีแรง
โดยโดย โดย
โดยสบายดี
โดยสบายดี
กสละก็จะจบคลิปพ่อแม่พี่น้อง โดย เอา
บายดี
เป็นมีความสุขเนาะมื้อนี้เนาะสิไปกับเอลาตี้บ่มื้อนี้ฮะ บ่ มื้อใดอยากไปนอนนำเอลาตี้คือว่าอยากไปเล่นกับเอลาตี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นอ๋อถามเอลาตี้หรือบ่เอลาตี้พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วเอลา
เออตีว่าพร้อมแล้ว
อืม
ตี้พร้อมตั้งแต่มื้อนี้บ่จัก
โดยโดยอ่ะโอเคจ้ะ
โดย โอเคเนาะ สบายดีเด้อซะโม
จับเงินดู
ลูกหันนั้นเนาะ
ก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง